ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนครับผม โรงงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นอิเนบบวกมาเซเต้ครับผม ดูนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด ครับผม ดูสันครับ สันนี้เจ็ดมิลไล่ปลายนะครับ ดูด้ามครับ เป็นไม้พยุงแดงครับผม ความยาวของด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะครับ ตัวนี้ปล่อยตูดสามรูครับผม ดูนะครับ เป็นเหล็กแหนบครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ปลายทางครับผม เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูนะครับ ปอก พี ซี เป็นตัวแถมให้นะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ